สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับ ฟิลลิป นะคะ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว CPALL นะคะ ก็แนวโน้มธุรกิจในช่วงครึ่งปีหลังคาดน่าจะเป็นบวกได้มากขึ้นนะคะ จากในช่วงครึ่งปีครึ่งปีแรกนะคะ ที่มีกำไรอยู่แล้วนะคะ ถึง หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ เติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ โดยแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าน่าจะได้ปัจจัยสนับสนุนมาจากในส่วนของแคมเปญ Stamp เซเว่น เนี่ยนะคะ ที่ออกมา ที่คาดไว้ว่าจะอยู่ในช่วง สี่ เดือนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นมานะคะ น่าจะไป ยาวไปถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกำลังซื้อที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลังครม.เศรษฐกิจชุดใหม่เนี่ยเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงไตรมาสสี่เองเนี่ยปกติก็จะเป็น ไฮซีซั่นของธุรกิจอาหารนะคะ ก็คาดจะส่งผลดีต่อยอดขายของตัวแมคโครนะคะ สำหรับกรณีในการขายแมคโครเองเนี่ยก็ทางฝ่ายมองว่าจะช่วยในส่วนของการลดภาระดอกเบี้ยสำหรับตัว CPALL เองนะคะ ด้วยปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของระยะเวลาจำนวนขายแล้วก็รวมถึงราคาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองการขายตัวแมคโครออกไปเนี่ยก็จะช่วยภาระ ลดภาระหนี้นะคะของตัว CPALL เนี่ยซึ่งถ้าดูในส่วนของ Net Debt to EBITDA นะสิ้นมิถุนายนของปี ห้าแปด เนี่ยอยู่ถึง ห้าจุดห้า เท่านะคะ แล้วก็ Net Debt to EBITDA เนี่ยอยู่ถึง ห้าจุดหนึ่ง เท่านะคะ แล้วก็ ในส่วนของ การขายออกไปเนี่ยก็มีความหวังว่าอาจจะมีการทำกำไรในส่วนนี้นะคะ เนื่องจากว่าต้นทุนที่ทาง CPALL ซื้อแมคโครเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบเก้าบาทสามสิบห้า สตางค์นะคะ อันนี้พาที่ ห้าสิบ ตังค์นะคะ ก็น่าจะมีส่วนของผลกำไรเข้ามานะคะ แล้วก็มองว่าการขายครั้งนี้เนี่ยไม่น่าส่งผลกระทบกับการดำเนินงานของตัวบริษัทเองนะคะ เนื่องจากว่ายังเป็นยังคงเป็นในส่วนของเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการอยู่นะคะ ทางฝ่ายนะคะแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัว EGCO นะคะ บริษัทผลิตไฟฟ้านะคะ ทางฝ่ายคาดการณ์ในส่วนของผลดำเนินงาน คิว สาม เนี่ยน่าจะปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ อยู่ที่ สองพันหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ แม้ว่าทางในไตรมาสสามเนี่ยทางฝ่ายคาดการณ์ว่าทางบริษัท EGCO เองจะมีบันทึกรับรู้กำไรพิเศษจากการขายตัว บริษัท EGCOM Tara ให้กับ East Wall นะคะประมาณ แปดร้อย ล้านนะคะแต่ด้วย ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าระยองเองนะคะก็หยุดผลิตไฟฟ้าแล้วหยุดผลิตไฟฟ้าเนื่องจาก ขายครบตาม ตามสัญญาแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มองว่าจะกระทบทำให้มีภาระทางการเงินเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะคะ สำหรับทั้งปีนะคะแม้ว่ามองว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นดีขึ้นเทียบกับครึ่งปีแรกที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่าในครึ่งปีหลังนี้ไม่น่าจะมีแผนหยุดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าอย่างในครึ่งปีแรกนะคะแต่ว่า ด้วยระดับค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วทาง EGCO เนี่ยมีภาระ หนี้สินเป็นสกุลเหรียญสหรัฐอยู่ as of เอ่อ end quarter สองเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญนะคะอันนี้ก็มองว่าจะเป็นตัวกดดันในส่วนของต้นทุน ทางการเงินของทาง EGCO อยู่นะคะทางฝ่ายมีการปรับประมาณการคาดการณ์ทั้งปีลงนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทลงมาเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ในระยะยาวนะคะ EGCO ยังคงดำเนินแผนขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าอย่างเดิมนะคะก็คือเพิ่ม อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์นะคะในช่วง ห้า ปีข้างหน้านะคะซึ่ง จากปัจจุบันเนี่ยมีในส่วนของกำลังการผลิตที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ยังมองในส่วนของการศึกษาระหว่างโครงการลงทุนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะในแถบ เอ อี ซี ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะในส่วนของตัว EGCO ราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัว Market News นะคะ เอ่อตัวแรกนะคะก็อยู่เป็นตัว Apico High-Tech นะคะ หลังจากรายงานกำไรใน quarter สองนะคะเอ่อ หดตัวลงค่อนข้างมากนะคะถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะโดยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะเนื่องจากในส่วนของตัว รายได้จากการขายเนี่ยลดตัวลงหนักนะคะเนื่องจากธุรกิจ dealership ซึ่ง contribute ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ยหดตัวลงนะคะทั้งในประเทศเองแล้วก็ในประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งอย่างในมาเลเซียเนี่ยได้รับผลกระทบจากการ เปลี่ยนระบบการเก็บภาษีรถยนต์ใหม่นะคะ ในส่วนของในประเทศเองเนี่ยก็ ผันตามในส่วนของตัวเศรษฐกิจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะแนวโน้มในครึ่งปีหลังก็มองว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยจะเริ่มรับรู้งานใหม่นะคะอย่างตัว Toyota Revo เองหรือว่าในส่วนของตัว Ford Everest นะคะก็น่าจะทำให้ในส่วนของตัวทั้งรายได้และก็กำไรเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะ ระยะยาวนะคะผู้บริหารคาดไว้ว่าในส่วนของกำไรขั้นต้นเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาที่ระดับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะภายใน ห้า ปีข้างหน้านะคะจากปัจจุบันเนี่ยใน quarter สองเนี่ยลดลงมาหนักมากนะคะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบหกบาทแปดสิบ ค่ะสำหรับตัว Aapico Hitech ต่อไปนะคะอยู่ในส่วนของตัว ICHI นะคะก็ในส่วนของตัว ICHI เองเนี่ย ทางบริษัทเองมีวางแผนนะคะจะขายสินค้าชาพร้อมดื่มนะคะอิชิตันสองรสชาติในเดือนสิงหาคมนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มทำการตลาดนะคะ ส่งเสริมการขายเนี่ยเข้ามา ครั้งใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็ประเมิน ในปีนี้เนี่ยคาดการรับรู้ขาดทุนจากบริษัทอิชิตันในอินโดนีเซียเนี่ยจะถูกชดเชยด้วยกำไรจากการ ขายจากการส่งออกไปทางอินโดนีเซียได้ทั้งหมดนะคะ แนวโน้ม quarter สาม เอ่อ สาม Q to date เนี่ยค่อนข้างซบเซานะคะเนื่องจากในส่วนของตัวเศรษฐกิจเองนะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะอย่างไรก็ตามนะคะทางบริษัทเองเนี่ยก็มีแผน เอ่อกระตุ้น เอ่อตลาดเองนะคะก็คาดว่าใช้งบในการทำ marketing เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะทางฝ่ายประเมิน ยอดขายนะคะใน quarter สามเนี่ยจะโตขึ้นจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ โดย แนวโน้มนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามส่วนของอัตรากำไรสุทธิเนี่ย อาจจะไม่เพิ่มนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของมีค่าใช้จ่ายทาง marketing เข้ามานะคะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ นะคะ ถัดไปนะคะเป็นในส่วนของตัวครม.นะคะมีการพิจารณาแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจระยะสั้นในสัปดาห์หน้านี้นะคะหลักๆก็จะอยู่ในส่วนของ แผนเติมเงินผ่านกองทุนหมู่บ้านนะคะแล้วก็ชุมชนเมืองก้อนใหม่นะคะตรงนี้ก็ จะใช้งบประมาณแล้วก็เงินของแบงก์รัฐเข้าไปปล่อยกู้ให้ทางกองทุนหมู่บ้านนะคะแบบ ลดดอกเบี้ยนะคะก็น่าจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปีแล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยน่าจะเป็นอยู่ในส่วนของการอัดฉีดเงิน เข้าสู่ระบบนะคะผ่านโครงการลงทุนขนาดเล็กนะคะ ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นมาตรการผลักดันภาคเอกชนนะคะให้ขยายการลงทุนเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่น เอกชนที่ได้รับการส่งเสริมธุรกิจ ส่งเสริมการลงทุนนะคะตัว บี โอ ไอ และในส่วนที่สี่เนี่ยเป็นการส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี นะคะมีการจัดทำ บัญชีเดียวนะคะโดยจะมีการ นิรโทษกรรมเรื่องภาษีให้กลับมา เริ่มจ่ายภาษีให้กับทางภาครัฐได้อย่างถูกต้องนะคะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางฝ่ายมองว่าการออกมาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะสั้นเนี่ยน่าจะเป็น ประโยชน์ต่อหุ้นกลุ่มค้าปลีกและ Consumer Finance นะคะอย่างเช่นในส่วนของตัว Global นะคะ Singer จี แอล ที เค และ จี แคป ค่ะ ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ